ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ โอ้ยร้อนมากนะคะ <laughs> วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปความรักให้กับชาวธาตุนะคะ ชาวธาตุวันนี้จะเป็นของคิวของชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศี พิจิก กรกฎ มีนนะคะ การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ใครที่อยาก ปรึกษาส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรือว่า ปรึกษาใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะมีแบบพิมพ์ แบบโทรคุย หรือแบบอัดคลิปวิดีโอนะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบาร์บี้จะเปิดไพ่ให้เลย ใครที่อยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบ YouTube เนาะ ส่วนใครที่อยากเรียนคลาสนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของคลาส 21 วันลืมแฟนเก่าที่บี้จะให้ราคานี้เนาะ ตอนนี้คือเพื่อนๆทำขบวนการกันเยอะมากเนาะ บี้รู้แหละว่าเวลาที่บี้พูดเรื่องของแบบอย่างเงี้ย เรื่องการเรียนอ่ะคนไม่ค่อยลงทุนกัน ส่วนมากจะชอบดูดวงมากกว่านะคะ หรือจะชอบแบบปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าบอกเลยว่ายังไงอันเนี้ยก็ดีกว่าการดูดวงแน่นอนค่ะ คือ confirm 1,000,000% เพราะว่าคือหลังจากที่เราดูเสร็จอะเราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง ถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆชีวิตก็เป็นแบบเดิมๆเนาะ ดังนั้นการที่เราลงเรียนคลาสเนี้ยมันจะช่วยให้เราดีขึ้น บางคนเสียใจซึมเศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับหรือเจอความรักที่ไม่ดี กลัวการเริ่มต้นใหม่ทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือบี้อะส่งนักเรียนทุกคนเลยนะ ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จเรื่องความรัก หรือว่าใครอยากมีจิตใจที่มีความสุขมากขึ้นต้องลงคลาสนี้ก่อนคลาสอื่นใดๆเลย 21 วันลืมแฟนเก่าหรือ Detox of Love นะคะ ทำให้ Detox จิตใจของคุณไปเนาะ ส่วนคลาสต่อมาที่กำลังจะปิดรับแล้วนะคะ คือใครจะเรียนก็เรียนได้ แต่ว่าถ้าใครเข้ามาหลังจากนี้คือราคาเต็ม ราคาเต็มยังไงก็คุ้มนะคะ คือไพ่ Romantic Angel เนาะ ไพ่เกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะนะคะสำหรับคนที่อยากดูไพ่เป็น ส่วนคลาสเดือนหน้า ถ้าเกิดใครอยากจองราคาพิเศษก็มาได้นะคะ คลาสยาเสน่ห์นะคะทำยังไงให้เขารัก หลายคน request มาว่าอยากแบบเอาคลาสที่แบบแฟนเก่ากลับมาค่ะ อยากเอาคลาสที่แบบเหมือนแบบว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งอยากมี commit อยากคบกับเขาค่ะ อยากให้เขารักเรา อยากสื่อสารยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือแฟนดูไม่ค่อยสนใจเลยค่ะ อ่ะต้องมาคลาสนี้เลยนะคะ คลาสยาเสน่ห์รักกูหลงกูนะคะ ชื่อคลาสคือแบบปราบเซียนมากนะคะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งคือคลาสไพ่พระพิฆเนศนะคะ นี่เป็นไพ่แบบนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ จากราคาปกติ 6,900 บวกบวก เหลือราคาไม่ถึงหลักพัน ลงทุนให้กับตัวเองอันนี้คือถูกกว่ากินชาบูอีกนะ <laughs> แต่ถ้าใครมาหลังจากนี้ก็คือราคาปกตินะคะบาร์บี้เหมือนคลาสไพ่ยิปซีเหมือนกันบาร์บี้ก็ไม่ลงนะคะ ไม่มีการลดราคาคลาสนะคะ ถ้ามาหลังจากที่พี่พูดนะคะ แต่ว่ายังไงก็คุ้มค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนกี่บาทยังไงก็คุ้มอยู่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับธาตุน้ำความรักของคุณเป็นยังไง สามดาบ อันนี้ไม่ได้แยกสถานะเนาะ ความรักเป็นยังไงบ้างชาวธาตุน้ำ รู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดเนาะ มันไม่ได้แยกสถานะให้ แต่ว่ารู้สึกเหมือนคุณอะช่วงเนี้ยเป็นอารมณ์แบบว่านึกถึงเรื่องเก่าๆ หรือว่าแบบนึกถึงคนรักเก่าอะไรประมาณเนี้ย นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนมีแรงดึงดูดเกี่ยวกับในเรื่องของสภาวะอารมณ์รักสามเศร้า หรือว่าคนรักเก่าที่ เท่าที่แบบไปดูน่าจะเป็นคนรักเก่าที่ มีการเคยโกหกเคยทำอะไรลับหลังกับเราด้วยอะ มานะคะ ก็คือตามที่บอกอะนะคะว่า ไพ่ขึ้นมาว่า คุณนึกถึง เรื่องเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือว่ายังคงมีคนคนหนึ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณ หรือยังอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ยังไงอีก ไม่ว่าเหมือนแบบคุณกำลังเฝ้ารอการติดต่อการสื่อสารของเขา ต้องการแบบว่าให้เขาติดต่อกลับมา หรือว่าต้องการให้เขาสื่อสารอะไรบางอย่างกลับมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบ เขาต้องการที่จะ คุณต้องการที่จะให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ โอ้ย ร้อนมากทุกคน แล้วยังไงต่อ คือแบบว่าไฟบี้อะจะระเบิดแล้วอะมันร้อนอะไรขนาดนั้นบี้ก็ไม่เข้าใจ แต่คือบี้ว่า คือคุณรู้อยู่แล้วอะว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้แบบดีเด่อะไรอะแบบเหมือนเขาก็ยังมีอะไรปิดบังกับตัวคุณอยู่อะไรเงี้ย เหมือนตัวคุณอะกำลังเฝ้ารอคอยคนคนหนึ่งที่แบบ ลมๆแล้งๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าเป็นใครที่ เหมือนแบบเขามามาหายหายอะนะคะ ไม่ค่อยได้แบบเห็นความสำคัญของคุณเท่าไหร่นะเท่าที่ดูเหมือนแบบอยากนึกอยากจะมาก็มานึกอยากจะไปก็ไปไม่ได้ ให้ความสำคัญคุณขนาดนั้น ตัวคุณเองก็เหมือนเป็น energy ของการรออย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่รอแบบรอแค่สิทธิ์เวลาของเขาอะไรแบบเนี้ยให้เขาแบบติดต่อหรือว่าให้เขาสื่อสารมาเท่านั้นเองนะคะ มาต่อนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ดูเหมือนคุณน่าจะสนใจเขามากกว่าดูสนใจหรือว่ามีใส่ใจ pay attention กับเขามากกว่าที่เขาจะสนใจตัวคุณนะคะ คนเรามันก็อย่างเงี้ยเนาะชอบไปรักคนที่เขาไม่รักเรา หรือคนที่เขาไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจเราสักเท่าไหร่ เขาเองก็รู้สึกรักคุณเหมือนกันแต่ว่า บี้ว่าเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว ใช่ค่ะเหมือนแบบจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ บี้รู้สึกว่า คุณเองก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจอยู่นะคะว่าตัวคุณก็เป็นตัวเลือกของเขา แล้วก็ เขามักจะมามาไปไปอยากนึกอยากจะมาก็มานึกอยากจะไปก็ไปอยากจะทำอะไรกับเราก็ได้ The Devil มันเป็นพลังงานรักสามเศร้าอ่ะ คือ ถ้าคุณยังอยู่กับความสัมพันธ์เนี้ยกับคนคนนี้อยู่อ่ะ มันก็จะกลายเป็นรักสองคนสามคน เหมือน มันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้แต่มันก็กลับตัวไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง ตัดใจก็ตัดใจไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนคุณกำลังอยู่ในสภาวะเศร้า กับคนที่คุณรักมากแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เหมือนคุณจมอยู่อย่างนั้นแล้วก็ตัวคุณเองก็ค่อนข้างรักเขามากแล้วก็ มีความแบบมองเขาในแง่ดีมาก แง่ที่แบบเหมือนแบบว่า ไม่รู้ว่าจะเจอใครอะที่มาแทนที่เขาได้อีกไหมอะคือคุณรู้สึกว่า คุณแบบชอบคนคนนี้แต่แบบ ถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาคุณก็ค่อนข้างปิดใจเหมือนกัน เพราะว่า คือคุณไม่ได้รู้สึกกับคนที่เข้ามาเหมือนคนคนนี้อ่ะ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกมากๆ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ส่วนตัวเขาเองก็ ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณเท่าไหร่เลย ก็คือ เหมือนแบบ มากสุดก็คือมามาไปไปตัดกันไม่ขาดสักที เหมือนเป็นแฟนเก่าที่ตัดกันไม่ขาดอะนะคะ หรือคนรักเก่าอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยคือ ยื้อกันไปก็เสียเวลาเปลืองเวลาค่ะ เพราะไม่ว่ายังไงอ่ะ เขาก็จะเลือกความถูกต้อง หรือเขาเลือกคนของเขาอยู่ดี ถึงจะตัดกัน ไม่ขาดยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วความจริงก็คือความจริงค่ะ คือ มันก็เป็นได้แค่ความรักที่เป็นรักสามเศร้าเท่านั้นเอง มันไม่สามารถที่จะลงเอยกันแบบ เป็นจริงเป็นจังได้ คือถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือมันเป็นได้แค่นี้อ่ะ พักหลังบี้รู้นะว่าบี้เป็นคนอ่านไพ่แรง แต่ไพ่มันออกมาแบบนี้ให้บี้อ่านยังไงอะ <laughs> ให้บี้อ่านเพ้อฝันแล้วแบบยอดวิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ป่ะ คือแบบ คนที่จะมาอยู่ช่องเราจริงๆก็คือต้องเป็นคนที่ยอมรับความจริงแล้วแหละ อันนี้คืออุดมคติของบี้เลยนะ บี้จะไม่ทำคลิปเพ้อฝันปัญญาอ่อนเด็ดขาด แบบ บี้สงสารคนที่เขาอยู่ใน แบบว่าอยู่ในวังวนแล้วมันออกมาไม่ได้อะ มันทรมานจริงๆนะ คือเนี่ยก็อย่างเงี้ยต่อให้รักกันแค่ไหนแต่มันก็ไปไม่ได้อยู่ดี มันเป็นความถูกต้อง น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว บี้ว่ามันเหมือนแบบ มันคือ เจ็บแต่จบอะอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะเจ็บมันก็ไม่จบ เพราะว่าต่อให้รักกัน ต่อให้ คือการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดอะ ต่อให้เขาจะพูดว่าเขารักแค่ไหน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่แบบ สุดท้ายแล้วอะ ก็ต้องดูที่การกระทำ มันมีใน คือเข้าใจนะว่ามันมีนะความรัก สำหรับคนที่รักกันมากแต่เป็นอะไรกันไม่ได้ เพราะว่ามันมาเจอกันทีหลัง แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ความรักถ้าเขารักเรามากพอจริงๆอะ เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อเราเลย นั่นแปลว่าเขายังไม่อินกับเรามากๆนะคะ อันนี้ต้องบอกเอาไว้เนาะ ก็คือแบบถ้ายังจะฝืนในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะต้องแบบ กลายเป็นรักสามเศร้าอยู่ดีอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่แนะนำนะคะ ว่าไพ่อาจจะแนะนำอะไรตัวคุณ บ้าง เขาบอกว่าถ้าคุณจะเป็นโสดนะสำหรับคนโสดก็โสดอย่างสง่างามโสดอย่างมีศักดิ์ศรีโสดอย่างมีศีลธรรมแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองดีกว่าเพราะว่า คุณคือไพ่บอกว่าตัวคุณอะ คุณมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนตัวจริงที่สง่างามแบบเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกของใครสักคนหนึ่งหรือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ให้สถานะที่มั่นคงแล้วก็ให้ความมั่นคงในชีวิตของคุณได้มากกว่านี้พยายามอยู่กับความเป็นจริงให้มากที่สุดอย่าพยายามเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อะไรที่มันเสียดายไปแล้วก็คือให้มันเสียถ้าคุณยังไม่เลือกตัดสินใจที่จะตัดใจหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งชีวิตของคุณก็จะก้าวไปข้างหน้าได้ไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือการที่คุณให้คุณค่ากับใครสักคนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าเราก็ต้องดูตระหนักถึงความเป็นจริงด้วยว่าเขาอะเห็นคุณค่าของเรามากแค่ไหนและที่สำคัญที่สุดเลยชีวิตของคุณมีค่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรอใครสักคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณเนาะไม่ว่าคุณจะแบบ อยู่ในสถานะใดก็ตามอะแต่ว่าเขาไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณอะเป็นคนที่มีคุณค่านะเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็อะไรที่มันไม่ใช่หรืออะไรที่มันแบบ เสียเวลาชีวิตหรือว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเราก็เดินออกมาซะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ลัคนาราศีกันนะคะว่าราศีลัคนาอะไรที่มีเกณฑ์ ราศีตุลค่ะราศีมิถุนราศีกุมแล้วก็ราศีพฤษภ กุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ ไพ่ Romantic Angel นะคะ Deception เห็นปะ จริงๆอ่ะบี้รู้สึกว่ามันมีอีกหลายอย่างนะที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขาอ่ะคุณอาจจะแบบเหมือนแบบจดจำหรือว่าจำช่วงเวลาดีๆของคุณกับเขาแค่นั้นเองแต่ว่ามันมีอีกหลายๆอย่างหลายๆมิติหลายๆอย่างชีวิตหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาปิดบังคุณเอาไว้ถ้าตัวคุณได้มาเจอหรือได้มารับรู้คุณอาจจะรับความจริงไม่ได้ก็ได้ Calling of your soulmate นะคะถ้าคุณ ไม่รู้ว่าจะออกจากความสัมพันธ์นี้ยังไงหรือว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าควรจะเอายังไงต่อไปเนี่ยให้คุณ อธิษฐานหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอให้ลูกเปิดทางให้ลูกได้รับรู้หรือว่าให้ลูกได้รู้ด้วยเถิดอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่ใครที่จะมาดูส่วนตัวกับบี้เนี่ยบี้ก็จะให้ทุกๆคนอ่ะขอเทวดาประจำตัวหรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เขาเปิดทางให้ทุกๆอย่างให้เปิดทางให้บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความจริงมันเป็นยังไงนะคะคุณจะได้รับรู้ไปเลยแล้วก็ financial and career ถ้าสมมติว่าคุณกำลังโสดหรือว่าคุณกำลังทำบทบาทบริบทหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณไปโฟกัสหรือไปมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานจะดีกว่านะคะตอนนี้เนาะแล้วก็ forgive and learning เนาะความรักครั้งนี้เข้ามาเพื่อทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยวางแล้วก็ เกี่ยวกับการให้อภัยนะคะ คือบี้รู้สึกว่าคุณอะไม่เคยโกรธเกลียดคนคนนี้เลยนะ คุณให้อภัยเขาเสมอไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ตามแต่ อันนี้แหละค่ะ คือเขาส่งมาเพื่อให้เป็นบทเรียนในการให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ เราอาจไม่ได้เกิดมาคู่กันนะคะ ข้อความที่คุณและเขาหรือเขาไม่ก็คุณเนี่ยบอกกันเนาะ ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ ฉันพร้อมแล้ว ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้ฉันเสียใจ เอ้ย ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ ฉันกลัวว่าจะเสียเธอไปจริงๆ อยากให้รู้ว่าฉันแคร์นะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวว่าบี้ขออนุญาตแขว่ง pendulum หน่อยละกัน pendulum น้องแองเจิลนะคะสำหรับบาร์บี้เอง เป็นการใช้พลังจิตนะคะ อันนี้ไม่ใช่ pendulum แบบอัตโนมัติเนาะ ใครที่สนใจอยากเรียน pendulum นะคะ อาจจะไม่ใช่รูปทรงนี้นะ เดี๋ยวบาร์บี้จะรับสอนให้ใครที่อยากมีไว้ทำนายดวงของตัวเองล้วนๆ อันนี้ทำนายดวงตัวเองได้แน่นอน เพราะว่ามันใช้จิตของตัวเองอะส่งผ่านนะคะ เดี๋ยวคำนายคำถามใช่หรือไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวบาร์บี้ตั้งคำถามนะ ให้ทุกคนตั้งคำถามนะคะ แป๊บหนึ่งบี้ปิดพัดลมก่อน มา คือร้อนมากต้องเปิดแบบพัดลมไปด้วย อะ มานิ่งแล้ว เพนดูลัมขา อะคำถามใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่ขยับซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่ขยับหน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ขยับซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่ขยับหน้าหลังค่ะ ไม่ขยับเฉย แองเจิล เอาใหม่ ทำไมไม่ขยับอะลูก ขยับมาเลย จะได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ โอเค ขยับหน้าหลังนะคะ หน้าหลังหรือเปล่า เอาชัวร์นะ ไม่ใช่นะคะคำตอบ เมื่อยมือมาก นี่มือว่าวิ่นิ่งมากเลยนะ หยุดค่ะ โอเคคำตอบนะคะคือไม่ใช่ เราไว้เจอกันนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวหรืออยากซื้อของหรืออยากพูดคุยปรึกษากับบาร์บี้นะคะ เรียนคลาสไหนก็ add ไลน์มานะคะคำตอบคือไม่ใช่นะคะบาร์บี้ถามว่าใช่คนที่ถามถึงหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ เพราะนี่คือลัคนาราศีบี้เหมือนกัน โอเค งั้นก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยแหละ บ๊ายบาย